จาบือ บ้านเต่า
อ่าอุ้มขึ้นอ่า นี่
เลขหยังเนาะ
มีเลขไหม
ไม่มี
มีเลขข้างใต้ไหม มีเลขบ่ข้างใต้
ไม่พาลงน้ำอ่ะ
เลข
ไม่ไม่พาลงน้ำอ่ะ ขอทื่อมั่งไหม
เอาเธอเธอแอบว่าไงรู้ป่ะ
ไหนให้คู่กันบ่
ไอ้ยะยิ้ม
ยิ้มแต่เนี่ย
เน้นยิ้มแล้ว
ไปคนละลายคนละถ่ายรูป